พี่หยางเฉิน ท่านไม่รู้หรอกว่าจักรพรรดิปีศาจมีความสุขแค่ไหนที่เจอข้า เขาแต่งตั้งให้ข้าเป็นสตรีศักดิ์สิทธิ์แห่งตระกูลปีศาจ และพูดว่าข้ามีสิทธิ์เป็นจักรพรรดิปีศาจคนต่อไป
ให้เจ้ารับช่วงจักรพรรดิปีศาจต่อหรอ แต่ข้าจำได้ว่าจักรพรรดิปีศาจคนปัจจุบันมีลูกชายนะ
เจ้าพูดถูก องค์รัชทายาทคนปัจจุบันมีสายเลือดระดับ8จักรพรรดิปีศาจลังเลระหว่างองค์รัชทายาทและเสี่ยวเย่ ตอนนี้องค์รัชทายาทและเสี่ยวเย่อยู่ในสถานการณ์เดียวกัน ข้าเกรงว่าในอนาคต เสี่ยวเย่ไม่อยากต่อสู้กับพวกเขา
ไม่ต้องห่วงเสี่ยวเย่ ไม่ว่าใครพยายามทำร้ายเจ้า ข้าจะช่วยเจ้าเอง ถ้าไม่ได้เสี่ยวเย่ ข้าคงไม่สามารถมายืนตรงนี้อย่างสงบ ธุระของนางคือธุระของข้า
ขอบคุณพี่หยางเฉิน ปู่กู่เทียนจี้อยู่ที่ไหน ท่านรีบให้เขาออกมาเร็ว ข้าไม่ได้เจอเขานานแล้ว
ผู้อาวุโสกู
เกิดอะไรขึ้นกับเขา
ผู้อาวุโสกู เขามีบางอย่างต้องทำเมื่อไม่นานมานี้ และได้ไปที่อื่น ดังนั้นเขาไม่ได้อยู่ในตัวของข้าอีกต่อไป
อะไรเนี่ย แต่เท่าคนนี้ไร้ยางอาย ไม่พาข้าไปกับเขาในตอนที่เขาไปเที่ยวเล่น ครั้งหน้าที่ได้พบเขา ข้าจะดึงเคราของเขาให้หมดอย่างแน่นอน
เสี่ยวเย่ ในตอนที่เจ้ากลายเป็นจักรพรรดิปีศาจ ผู้อาวุโสกู่จะกลับมา และตอนนั้นเขาจะภูมิใจในตัวเจ้า
ได้เลย เสี่ยวเย่จะทำงานอย่างหนัก
ขอโทษที่ข้ายังไม่สามารถบอกความจริงเจ้าได้ วันที่ข้าพบยาเม็ดคืนชีพ ข้าจะคืนผู้อาวุโสกู่ให้เจ้า เสี่ยวเย่ ชู่โหร ข้าควรกลับไป
ลาก่อน พี่หยางเฉิน หยางเฉิน ข้า
ไม่ต้องไปส่งข้า ชู่โหร ข้ายังต้องเตรียมตัวสำหรับการประลองถัดไป
ก็ได้ ลาก่อน หยางเฉิน
พี่เสี่ยวเหยา ข้าอยากได้นี่ นี่ แล้วก็นี่
ทำไมเจ้าซื้อของเล่นชิ้นเล็กๆมากมายเลยล่ะ
ข้าอยากซื้อมันให้เก๋อเอ๋อ นางชอบพวกมันมากที่สุด
ข้าจะซื้อพวกมันให้เก๋อเอ๋อ เจ้าเป็นพี่ชายที่ไม่เลว เท่าแก่ ใส่ถุงให้ด้วย
ได้เลย ทั้งหมด5เหรียญเงิน ขอบคุณที่อุดหนุน
พี่หลินเหนียน มาตรงนี้ มาช่วยข้าที
อะไรกัน เสียงของเก๋อเอ๋อหรอ เก๋อเอ๋อ
เรียบร้อยแล้ว ช่วยข้าที อะไรกัน หลินเหนียนอยู่ไหน
เก๋อเอ๋อ เจ้าอยู่ไหน ตอนนี้ออกมาได้แล้ว ไปตามหานางในนรกซะ ไอ้หนู อะไรกัน วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ